ทุกคนอนุสาวรีย์สามกษัตริย์แห่งนี้นะฮะใจกลางเมืองนะครับนพบุรีศรีนครพิงค์นะฮะเชียงใหม่เนี่ยนะฮะไม่ไกลตรงนี้จะมีที่พักที่หนึ่งที่เราเคยมาพักและประทับใจมากก็คือโรงแรมเอสเทียเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลี้ยวขวาตรงข้ามกับ ทางเข้าจะตรงข้ามกับวัดดวงดีทุกคนนี่เขากำลังเตรียมงานกันอยู่นะฮะเพื่อจะจัดงานวันแม่วันที่11วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่13วันอาทิตย์ทุกคนเป็นงานเกี่ยวกับ ดอกไม้กล้วยไม้งามอะไรประมาณอย่างเงี้ยพันไม้งามทุกคนอุ้ยสวยจังเลยไปดูหน่อยนะฮะระหว่างนี่สับปะรดสีทุกคนระหว่างที่เรารอจังหวะจะไปโรงแรมเอสเทีย สวยนะอันนี้ นี่คือเส้นถนน พระปกเกล้าใช่ไหมฮะหรือว่าไงถนนอะไรกันแน่ถ้าไปตรงนี้ฮะจะเป็นวัดเจดีย์หลวงทุกคน ตรงไปหน่อยหนึ่งฮะสี่แยกไฟแดงนะฮะเลยทางเข้าวัดดวงดีนะฮะเลยทางเข้าวัดดวงดีเลยทางเข้าโรงแรมเอสเทียเดี๋ยวเราไปหาโรงแรมเอสเทียกันนะว่าสวยงามยังไง นะฮะทุกคน นี่เขาจะมีต้นไม้แก้วหน้าม้างูจงอางมาขายเป็นแบบลายครามเลยฮะดูสิทุกคนสวยมาก นี่ฮะ นี่ครับทางเข้าวัดดวงดีทะลุไปก็วัด อุโมงค์มหาเถรจันทร์แล้วก็ปัดกล้องแบบนี้เพื่อจะเลี้ยวขวาเข้าไปหาโรงแรมเอสเทียทุกคน นี่นะฮะจะเป็นซอยเล็กๆเข้าไป เป็นเพชรในตมนะฮะ เพชรในตมใช่ไหมฮะนี่ ถนนพระปกเกล้าซอย11ซึ่งอีกนิดเดียวก็จะเป็นสี่แยกที่จะไปวัดเจดีย์หลวงแต่ถ้าเลี้ยวขวาตรงนั้นนะฮะก็จะเป็น วัดพระสิงห์นะฮะ นี่ฮะโรงแรมเอสเทียอยู่ตรงนี้เลยฮะสุดเลยฮะสุดซอยเห็นไหมฮะมีร่มๆสีชมพูฟ้าเห็นไหมฮะ เราต้องบอกต่อสิ่งดีๆนะฮะสำหรับช่องของเราเนี่ยเป็นช่องเล็กๆแต่ตอนนี้ก็ มีโฆษณาเข้า 30-40 ตัวอันนี้ต้องบอกว่าภูมิใจนะฮะเพราะว่าเป็นช่องที่เรียบง่ายจริงใจไม่จริงโจ้เห็นไหมบรรยากาศสวยงามมากเลยแล้วก็ข้างหลังนั้นจะเป็น ดอยสุเทพด้วยนะฮะเนี่ยเดินมาเรื่อยๆบรรยากาศดีมากนี่ก็จะเป็นแนวคาเฟ่ไหมอะทุกคน ใช่ไหมฮะ เดินต่อไปเป็นคาเฟ่แบบโฮสเทลด้วยทุกคน ก็แล้วแต่นะฮะ ที่จะ บริโภค นี่ฮะใกล้ถึงแล้วทุกคน จำได้ฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆก็จะออกถนนที่จะไปวัดพระสิงห์ได้ทุกคนอัศจรรย์มาก นะครับ แมวจีบกันไปไหนฮะ อันนี้สวยนะ นะฮะ เห็นไหมครับทุกคนทางเข้า Estia นี่ เข้าทางตรงข้ามวัดดวงดีกับเลี้ยวซ้ายตรงนี้เข้าทาง ถนนราชดำเนินก็ได้เนี่ยฮะทุกคน เห็นไหมฮะนี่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  นี่ไงเห็นไหมฮะเห็นรถไหม รถแดงนั่นแหละราชดำเนินทุกคนนี่คือ Estia เชียงใหม่ทุกคน นี่ฮะ หาไม่ยากนะฮะทุกคน จ้า เนี่ยครับทุกคนบรรยากาศเลิศมาก นะฮะ เนี่ยฮะทุกคนเลิศมากเดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำก็จะยิ่งชอบใหญ่เลยทุกคนจ๋า นี่ฮะเข้ามามีความเป็นกันเองส่วนตัวเหมือนเรามีบ้านเลยฮะทุกคนแต่เป็นมีความเป็นโรงแรมรีสอร์ท นี่ฮะ นี่ฮะทุกคน มีตึก A กับตึก B นะฮะทุกคนจ๋านี่ด้านหลังจะเป็นลานจอดรถมีจักรยานด้วยนะฮะทุกคนใครที่ชอบแนวปั่นชมเมืองนะฮะ นี่ฮะเราเคยพักห้องด้านในนี้ฮะทุกคน ก็เลยประทับใจ แวะมาเยือนนะฮะนี่ฮะ สวยงามนะครับทุกคน จ้า จะมีเป็นนั่งห้อยเท้าตรงนี้ได้ด้วยทุกคน บรรยากาศธรรมชาตินะฮะทุกคนสระน่ารักสวยงามฮะ จากนั้นตรงนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นแนวแบบอยู่ตรงจุดใจกลางเมืองท่าแพก็ไม่ไกลไปวัดพระสิงห์ก็ไม่ไกลเดินทะลุไปหลังวัดพระสิงห์ก็จะเจอที่กินเที่ยวนะฮะมาพักที่นี่ได้สะดวกสบายฮะทุกคนไปท่าแพก็ไม่กี่ร้อยเมตรเองถูกไหมฮะถนนราชดำเนินไปวัดดวงดีไปวัดดับภัยมาไหว้ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ซึ่งทราบแล้วใช่ไหมว่าสามกษัตริย์ก็คือพญามังรายที่เป็นเจ้าเมืองเชียงรายแล้วก็มาเจอชัยภูมิที่เชียงใหม่ก็เลยชวนเพื่อนๆ พระเจ้าพญาร่วงกับพญางำเมืองนะฮะก็เป็นสองพระองค์รวมเป็นสามกษัตริย์มาสาบานกันว่าจะสร้างเมืองด้วยกันนะฮะไม่ทรยศกันนะฮะกรีดน้ำสาบานจากนิ้วพระหัตถ์ของพระองค์สาบานกันทุกคนก็เลยเกิดเมืองเชียงใหม่ตั้งชื่อว่าเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่เจ้านี่หาที่นั่ง เลิศไหมฮะ นี่เดินเข้ามาด้านในได้ฮะทุกคนรู้เย็นนะฮะ เย็นอากาศเย็นเลยฮะทุกคนตรงนี้ โอ้โหเย็นยังกับติดแอร์เลยครับทุกคน นะฮะด้านใน นี่ฮะเป็นห้องห้องอย่างนี้ฮะทุกคน สวยงาม ส่วนวัดเจดีย์หลวงฮะก็ไม่ไกลตรงออกไปก็ถ้าเกิดเข้ามาทางเมื่อกี้เราเข้ามาทางตรงข้ามซอยวัดดวงดีใช่ไหมออกไปทางนั้นก็จะเจอสี่แยกก็จะเป็นสี่แยกวัดเจดีย์หลวงนะครับ แล้วก็ กับวัดพระสิงห์ก็แยกกันไปอีกทางหนึ่งเท่านั้นเองก็คือละแวกเดียวกันแถวๆเนี้ยก็จะมีวัดเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะท่าแพใครจะไปวัดหมื่นล้านวัดสำเภาวัดพันอ้น นะครับนี่ฮะ แต่แนะนำนะฮะมาพักที่นี่ดูสิอย่างกับอยู่อ้อมอกธรรมชาตินะทุกคน สวยงามฮะ แต่ช่วงนี้เรากำลังปิดนะฮะ กำลังซ่อมบำรุงนิดหน่อยฮะเนี่ย สระอักจากุชชี่ก็มีทุกคน นี่ฮะ มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระพันปีหลวง แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 9 แสดงให้เห็นถึงที่นี้เนี่ยเป็นที่ที่เป็นมงคลด้วยนะฮะทุกคนใครมาพักที่นี่ นะฮะอันนี้จะเห็นว่าร้านในตัวเมืองเชียงใหม่ลำปางประมาณนี้เขาจะประดับพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดี มีความแต่ความเจริญรุ่งเรืองของคนที่มาพักแล้วก็คนที่เป็น เขาเรียกว่าเจ้าภาพที่จะต้อนรับแขกแก้วมาเยือนนะฮะทุกคนนี่ฮะ บรรยากาศดีมาก Estia นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้เราเข้ามาทางนี้ฮะเดินออกไปก็จะเจอทางเข้าวัดดวงดี แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวา ก็จะเจอถนนราชดำเนิน ซึ่งจะไปวัดพระสิงห์ก็ได้ แล้วก็ไปวัดเจดีย์หลวงก็ยังได้เลยทุกคนท่านเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อ EP หน้าไหนๆมาทั้งทีเราก็ถ่ายสัก2 EP แล้วกันนะฮะทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ